สวัสดีครับ Pai SGM สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับอากาศร้อนๆนะ ก็นูโรฮับมาแล้ว <laughs> เจอผมแน่ครับ <laughs> Pai SGM เมื่อกี้ไปน้ำตกหัวช้างครับ ปิดครับสามเดือนเนาะ Pai SGM ก็ไม่รู้จะไปเล่นน้ำตรงไหน ก็กลับมาที่เดิมฮะน้ำตกหม้อแปงนะ Pai SGM สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมวันที่หก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาชมน้ำตกหม้อแปงกัน เพราะว่า ไปน้ำตกที่อื่นก็ปิดนะครับผมน่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันไฟป่าเนาะ ของเอ่อกรมทรัพย์เนาะ ก็ปิดนะ น้ำตกหัวช้างปิดแล้วนะ น้ำตกหัวช้างปิดนะครับ เราก็มาที่น้ำตกหม้อแปงแล้วกันเนาะวันที่หกเดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูฝรั่งเล่นน้ำกันป้า let's go ฮะความมันก็ประมาณนี้นะ ก็ ก็เล่นก็ ไปเช็คน้ำก่อนเหมือนเดิมเนาะไป SGM ก็ข้อความเดิมๆนะ เหมือนเก่าๆนะ แต่ก็มาชม บรรยากาศน้ำตกหัวช้าง ในส่วนที่มันแตกต่างไปนะ ตอนนี้ก็อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลยฮะ ไปเป็น take body take body take body เสกสรร take body take body take body <laughs> สนุกเหมือนเดิมครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันร้อนมากเลยครับ อากาศตอนนี้น่าจะสักสี่สิบองศานั่นแหละ ร้อนมากเลย เดี๋ยววางของก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นนะ เออแป๊บนึงนะ ไปเช็ควิดีโอ this side นะ หาที่วางของแล้วกัน เหนื่อย หาคนช่วยดีกว่า หาคนช่วยด้วยกัน ไปหา lady เดียว
Apparently. You right, mate? I'm expecting to see you jumping today.
Yeah, we go now.
Just you, I'm not.
Yeah, we go now. With me ปะ With me. With me.
Not me, I can't.
Yeah, I, I help me.
What, record you?
I จ้ะ
Okay, I got you.
I I put แล้วนะ Don't put นะ
Don't touch it.
Follow me. Follow me.
Follow you.
Yeah. Thank you. Five minutes. Five minutes.
That's right.
Five minutes. Okay, go เลย
This way. Guess I'm a cameraman.
No pressure, mate.
There we go.
He's a nutter. He's a, he, he'll, he'll start front flipping off there in a bit.
Really?
Why have I still got his phone?